ค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปกินหมักชังกัน ก็คือเป็นเมนูที่พี่นุ่นชอบมากที่สุดนะคะ
SEOUL HI.
วันนี้นะคะเราจะไปกินหมักชังกัน ก็คือเป็นเมนูที่พี่นุ่นชอบมากที่สุดนะคะ จริงๆเมื่อก่อนอ่ะไม่ไม่กินไม่กินเครื่องในนะคะ กินไม่เป็น แต่พอไปอยู่เกาหลีเนี่ยเราไปอยู่ที่เมืองเดกู ซึ่งอาหารจานพิเศษที่เมืองเดกูที่แบบมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือหมักชัง พอไปอยู่ที่นั่นก็เพื่อนๆก็ชอบไปกินหมักชังกันใช่ไหมแล้วถ้าเพื่อนกินหมักชังแล้วฉันไม่กินอยู่คนเดียว จ่ายเท่ากันก็เลยแบบเออกินกินกินแล้วโอ้อร่อย ก็เลยแบบว่าเป็นเมนูที่แบบเวลาเพื่อนๆถามว่าถ้าไปเกาหลีอยากกินอะไรอย่างเงี้ย ก็จะตอบว่าหมักชัง แล้วตอนนี้เวลาไปเกาหลี เพื่อนก็จะเพื่อนทุกคนก็จะพาไปกินหมักชัง มีเพื่อนเจ็ดคนเจ็ดคนก็พาไปกินหมักชังนะคะ ดิฉันก็เลยตอนหลังเลยไม่กล้าบอกเลยว่าชอบหมักชังนะคะ พอกลับมาเมืองไทยนะคะ บางครั้งก็อยากกินหมักชังเนี่ยแหละนะคะ วันนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆอ่าจะบอกว่าเพื่อนดีไหมจริงๆก็เป็นน้องๆชาวเกาหลีที่พี่นุ่นสอนภาษาไทยให้เขาก็มีเจจินแล้วก็มีพี่วินนะคะ พี่เจจินกับพี่วินก็จะไปกินหมักชังกับพี่นุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหมักชังในเมืองไทยนะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้ไปร้าน ร้านดงเดมุนนะคะ ซึ่งอยู่ที่อโศกนั่นแหละ อยู่ในซอยอโศกแต่พี่จำไม่ได้ว่ามันคือตึกอะไรนะคะ น้องๆไป search ดูก็ได้นะคะ ก็ชอบร้านนี้เพราะว่ามันก็บรรยากาศแบบ เวลาเราไปกินปิ้งย่างอะค่ะ มันจะต้องมีโต๊ะกลมๆใช่ป่ะ โต๊ะแบบกินแบบปิ้งย่างแบบเป็นสไตล์เกาหลีจริงๆอะมันก็เป็นโต๊ะกลมๆน้องเคยดูในซีรีส์ป่ะคะ แล้วมันจะมีท่อใช่ป่ะ ท่อดูดควันอะท่อแบบ ยืดยืดยืดได้หดได้นะคะ เป็นท่อกลมๆเอาไว้ดูดควันเนี่ยแหละ เอาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ ไปเลย ก็ซัมเก็บแซสอง เอาสองเลยเหรอ
삼겹살이랑 막창이요?
เออซัมเก็บแซ하나만 할까?
ก็จะจิ้มอะไรก็ได้นะ จิ้มเกลือก็ได้นะ หรือว่าจิ้มเกลือหรือจิ้ม ตรงนี้ก็ซัมจังก็ได้นะคะ มันข้างมันข้างมันข้างจะมาแบบนี้เลยนะคะ สดๆอย่างนี้เลยแต่ว่าถ้าใครแบบว่าให้เขาย่างให้ก็ได้ไหนพี่วินโอ้หมักชังข้างในมันเป็นไส้ใช่ป่ะ อันนี้ใช่จีมันชังใช่ไหม หน้าตามจะเป็นแบบนี้นะคะพอมันสุกแล้วเนี่ย เห็นไหม ก็จะกรอบๆหน่อยถ้าเราย่างนานๆโอเคขอบคุณค่ะกรอบนอกนุ่มในอะไรอย่างเงี้ยนะ เจเจนอันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
옛날 휘리랑 훈련할 때 어렸을 때 이렇게 해서 땅에 닿으면은 이사 가자 이러고 집에 가자 이러고
ถ้าถึงพื้นนี่กี่ขวดอ่ะยี่สิบขวดได้ไหม
ไม่แน่ใจ
ลองไหม มักชังอร่อยจริงอร่อยมาก จาน พี่นุ่นชอบกินแบบเนี้ย จิ้มซอสด้วยอร่อย พาจอน มา พาจอนพาจอนก็พิซซ่าเกาหลีอุ้ยมันน่ากินมากเลยเนี่ย เรายังมีโอเด้งทางนะคะตามกันมา พี่วินอันนี้อันนี้พี่วินอันนี้เขาเรียกอะไรคะพี่วินช่วยอธิบายเป็นภาษาเกาหลีหน่อยค่ะ
อันนี้คือซุปลูกชิ้นครับ
เฮ้ยภาษาเกาหลีค่ะ
โอเด้งทังครับโอเด้งทัง
เออโอเด้งคืออะไร
โอเด้งทังโอเด้งอันนี้ก็เป็น ออมุกเอ่อภาษาเกาหลีเรียกว่าออมุก 왜 생선을 생선 살을 다져가지고 이렇게 국처럼 만들어가지고 꼬치에 찍은 그런 음식이고.
เวตัวเฮียเรียกว่าเฮีย
เว
คือสมัยก่อน คนเลี้ยงไก่ หมาอะไรเยอะมากใช่ไหมแต่เฮียมากินบ่อยๆมาแอบกินบ่อยๆเวลา
อือฮะ
คนบรรพบุรุษ <laughs> เห็นเหี้ยกินสัตว์
เออ
ก็เรียกว่า
아, 어, 진짜? 난 몰랐는데.
전 이렇게 들었어요.
어디에서?
비원, 비원.
แต่ว่าเด็กเกาหลีเขาให้ความสนใจกับตัวตัวเงินตัวทองจริงๆ
무 탄이 그냥 히아 라고 나와지는 했 었는데 뭐 그렇게
แล้วเวลาเขามาเห็นเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าแบบมันบางคนก็บอกน่ารักบางคนก็บอกว่าเป็นสิ่งแปลกประหลาดบางคนก็คิดว่าจระเข้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็น
미워
issue ที่คนเกาหลีเขาชอบพูดถึง 국물 진짜 맛있다.
아니요, 맨 처음에 จุดดิ้นหนึ่งก็เลยใส่จืออยู่จริง
어디 수유 어디? <laughs> 정말? เขาบอกว่า
<laughs> เกลือ
เขาปรุงนางปรุงเกลือปรุงซีอิ๊วกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะพี่นุ่นเดินกลับมา
SEOUL HI.